ดวงชะตารายวัน วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวมเป็นวันที่พลังงานของคุณสอดคล้องกับพลังงานของวัน หรืออิทธิพลดาวอังคารและเพชฌฆาตฤกษ์ทำให้คุณรู้สึกกระตือรือร้น มีพลังในการลุยงานอย่างเต็มที่ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ ที่ต้องใช้ความกล้า การแข่งขัน หรือการสะสางปัญหาที่ต้องใช้ความเด็ดขาด ความคิดสร้างสรรค์ที่เกี่ยวข้องกับการลงมือทำจะโดดเด่นมาก การงาน วันนี้เป็นวันของคุณในการทำงาน การกระทำโดดเด่นกว่าคำพูด หากมีการแข่งขัน สอบสัมภาษณ์หรือการนำเสนอผลงาน คุณจะทำได้อย่างน่าประทับใจ มีโอกาสสูงที่จะได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือโปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทาย การติดต่อประสานงานที่ต้องใช้พลังในการเจรจาจะสำเร็จลุล่วง ธุรกิจเสริมหรืองานที่ต้องบุกเบิกตลาดมีโอกาสสำเร็จสูง การเงิน มีโอกาสได้รับงานก้อนจากการทำงานหนัก หรือจากความกล้าได้กล้าเสีย การเจรจาผลประโยชน์หรือค่าตอบแทนจะทำได้ดี มีอำนาจต่อรองสูง การลงทุนที่เน้นความเสี่ยง แต่มีการวิเคราะห์มาดีแล้ว สามารถทำได้ แต่ควรเป็นระยะสั้น โชคลาภพอมีบ้างจากความอุตสาหะ แต่รายจ่ายก็เยอะเช่นกัน ส่วนใหญ่หมดไปกับการลงทุน หรือการซื้อของที่อยากได้ ความรัก คนโสด เสน่ห์แรงมาก มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจในที่ทำงาน หรือจากการเข้าไปแก้ปัญหาบางอย่าง คนที่เข้ามามีแนวโน้มเป็นคนจริงจัง กล้าแสดงออก และอาจจะใจร้อนไปบ้าง แต่ค่อนข้างจริงใจ คนมีคู่ ความสัมพันธ์มีความก้าวหน้า อาจมีการวางแผนทำอะไรร่วมกันที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆ เช่น การสร้างบ้าน การลงทุน หรือการเดินทางไกล อาจมีกระทบกระทั่งกันบ้าง ตามประสาคนไฟแรง แต่ก็กลับมาเข้าใจกันได้เร็ว สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรงมาก อยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม แต่ต้องระวังการใช้พลังงานมากเกินไป หรือ overwork จนร่างกายอ่อนเพลียในช่วงค่ำ หรืออุบัติเหตุเล็กน้อยจากการทำงานหรือออกกำลังกาย สุขภาพใจกระตือรือร้นดี แต่อาจขาดความยั้งคิดไปบ้าง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือความรีบร้อนและไม่รอบคอบ หรือดาวอังคารเจ้าเรือนปะทะดาวพุธ อาจตัดสินใจเร็วเกินไป จนเกิดความผิดพลาดในรายละเอียด หรือการสื่อสารที่ตรงเกินไป จนสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว ต้องเตรียมความพร้อมเรื่องข้อมูลและเอกสารให้แม่นยำ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงานใช้พลังงานของคุณให้ถูกที่ ลุยได้แต่อย่ามุทะลุ ตรวจสอบรายละเอียดงานเอกสารอีกครั้งก่อนส่งมอบ การเงิน กล้าได้กล้าเสียได้แต่ต้องมีแผนสำรองเสมอ แบ่งสรรปันส่วนเงินที่ได้มาเพื่อเก็บออมด้วย ความรัก เพิ่มความอ่อนโยนในคำพูด คนโสดอย่าเพิ่งรีบตกลงปลงใจเร็วเกินไป ดูให้แน่ใจก่อน